ถึงเฮาสิอยู่หม่องแคบๆ แต่ความสุขของเฮาบ่ได้จำกัดคืออยู่หม่องแคบๆ เด้อพี่น้อง ข้อยสิบอกไว้ให้จ้า ตกแลงมามื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำดอกค่ะ แต่ว่าเฮ็ดอย่างหนึ่งก็คือว่าเฮ็ดซุปผักให้น้องตะลอนจิ้มกับขนมปัง ทีแรกมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดผัดกะเพราหมูในตู้ให้มันหมดค่ะพี่น้อง ต้นกะเพราก็คือแบบว่าป่งบักอย่างหลายเลยค่ะ คิดไปคิดมาขี้คร้านบ่กินดีกว่าค่ะ เพราะมื้อนี้มีงานค้างบักหลายเลยค่ะ งานบ้านแบบว่ากองท่วมหัวเลยค่ะ ต้องซักผ้าปั่นผ้าประมาณสามถังได้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจสั่งแซนด์วิชร้านบ่าวซ้ำคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า ให้ป้ากองเอามาส่งให้ ก็เลยเฮ็ดซุปผักให้น้องตะลอนเพิ่มค่ะ จิ้มกับขนมปัง ป้ากองก็ตัดขนมปังนะคะ มาให้น้องตะลอนอันหนึ่งค่ะ อีหรอบเดิมเหมือนเดิมค่ะ ส่วนซุปผักของลูกชายแม่ก็บ่ได้มีหยังหลายเลยค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เกลือชมพูลงไปจักหน่อยหนึ่งนะคะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ครึ่งลูกค่ะ มันฝรั่งแล้วก็บักอึค่ะ ตบท้ายด้วยสลัดคอสส่ำนั้นจ้ะพี่น้องค่ะ บ่มีครีม เพราะว่าขี้คร้านออกไปซื้อ ขี้คร้านสั่งเขาอีกจ้ะ ก็เลยปั่นให้ลูกกินส่ำนี้ค่ะ จิ้มกับขนมปังหวานๆ มันๆ ค่ะพี่น้อง แซ่บเขาคือเก่าหั้นแหละจ้า ซึ่งแบบว่าพี่น้องจ๋า ข้อยเจอคนสงสัยแล้วก็แบบว่าคอมเมนต์หลายคือกันในกรณีที่แบบว่า เอา ชื่อน้องชื่อเต่าลอนอีหลีบ่ เป็นหยังคือตั้งชื่อน้องเต่าลอนหยังจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องคะ ก็เข้าใจว่าคนเฮามันอยากฮู้ ทีแรกฉันก็บ่เข้าใจปานใดนะคะ บ่ค่อยมักปานใดคนมาถามชื่อลูกฉันอีหยังแบบนี้ เพราะถ้าเป็นคำถามปกติฉันสิบ่ได้อีหยังเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นคำถามที่ลักษณะที่แบบว่ามันชื่อแปลกประหลาดอีหยังจั่งซี้ ฉันอยากรู้ว่าเต่าลอนมันแปลกประหลาดตรงไหนเธอ มันก็เป็นชื่อเด็กธรรมดาคนคนหนึ่ง ที่สำคัญก็คือว่าน้องบ่ได้ชื่อเต่าลอนนะคะพี่น้อง น้องชื่ออีลอนนะ ชื่อจริงเขาชื่ออีลอนนะคะ ชื่อเล่นเขาก็ชื่ออีลอนนะคะ บ่มีชื่อไทยค่ะ ฉันก็เลยแบบว่าเอิ้นชื่อลูกฉันว่าน้องเต่าลอนจั่งซี้ เอิ้นไปเอิ้นมามันติดปากพี่น้อง คน FC ได้ยินเขาก็เลยเอิ้นตามข้อย ก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าเต่าลอนพี่น้อง จนฮอดซุมื้อนี้ ส่วนความหมายของเต่าลอนแปลว่าหยัง นักผจญภัยมักอิสระนะคะ ใช้ชีวิตแบบเสรีบ่มีขอบเขตนะคะ นี่คือความหมายของเต่าลอน หรือว่าสิเอิ้นสั้นๆ ก็คือว่าเต่านะคะ ส่วนลอนก็คือพ่อเขาตั้งให้เป็นเต่าลอนเนาะพี่น้อง ข้อยมักเอิ้นเต่า เพราะว่าลูกข้อยมักเฮ็ดหน้าตา ตาสวด เปิ้นตาสิบ่รอดเนาะจ้ะ ข้อยก็เลยเอิ้นเต่าลอน ลอนนี่ได้มาจากชื่อที่พ่อตั้งให้นะคะ ก็เลยรวมกันมาเป็นเต่าลอน จนกลายมาเป็นชื่อน้องฮอด ณ ปัจจุบันนี้นะคะพี่น้องคะ มี FC อยู่ต่างประเทศยุโรปก็เยอะมากๆ เลยนะคะ จนเขาเจ้าเขาเอิ้นเต่าลอน เต่าลอนเด้พี่น้องจ๋า ฝรั่งก็ยังเอิ้นเต่าลอนเลยค่ะ <laughs> แต่กี้แต่ก่อนน่ะ ตอนที่ข้อยเริ่มขึ้นรถพี่แป้นใหม่ๆ แม่นบ่ ตุ๊กๆ ขาประจำสายซิ่งข้อยนะ เพิ่นก็ถามข้อยแม่นบ่พี่น้องว่าลูกข้อยชื่อหยัง ข้อยก็บอกว่าเต่าลอน เพิ่นก็ตกใจนะคะ ทั้งที่แบบว่าเฮาบ่เคยรู้จักกัน เพิ่นก็เว้าคำที่แบบว่าข้อยก็ตกใจ แบบว่าบ่คิดว่าเพิ่นสิเว้าออกมานะคะ ทำไมถึงตั้งชื่อลูกว่าเต่าลอน บ่ย้านคนอื่นมาบูบี้ลูกข้อยบ่ ข้อยก็เลยคิดว่า เอ้า ลูกฉันมาชื่อแปลกอิหยังหม่องใดจั่งซี้ ทั้งๆ ที่แบบว่าบ่เคยรู้จักกันนะพี่น้อง จนปัจจุบันนี้ลาวก็มาเป็นคนสนิทของข้อยอีกคนหนึ่งเลยนะคะพี่น้อง ลาวบ่เอิ้นชื่อเต่าลอน แต่หากลาวเอิ้นเต่าหยังจั่งซี้ก็แล้วแต่ลาวสบายใจนะ มื้อนั้นข้อยจำได้ เพิ่นก็บอกว่าเป็นหยังคือบ่ตั้งชื่อใหม่ให้ลูกนะคะ ว่าเป็นหยังคือตั้งชื่อเต่าลอน ฉันก็เลยคิดว่า เอ้า เธอเป็นไผเดี๋ยวนี้ เธอมาสั่งฉัน แต่แม่ฉันพ่อฉันก็ยังสั่งฉันบ่ได้ คนเลี้ยงฉันมาก็ยังห้ามยังสั่งฉันบ่ได้ หญิง เอาอีหลี ลุงฉันเลี้ยงฉันมาตั้งแต่เด็ก แม่ใหญ่ฉันเลี้ยงมาก็ยังห้ามฉันบ่ได้จักอย่าง มึนค่ะ <laughs> แต่ชื่อลูกข้อยมันแปลกหม่องใด เดี๋ยวนี้มันแปลกหม่องใด มันจะมาบูบี้อะไร สมัยนี้มันเอาหยังมาบูบี้กันสู ชื่อน้องเต่าลอนดังไปฮอดยุโรปนะคะ ดังไปฮอดเจแปน FC คือเยอะมาก จนซุมื้อนี้ มื้อนั้นนะพี่น้อง ข้อยมีความรู้สึกว่าฉันจะไม่ขึ้นรถพี่แป้นแล้ว ฉันไม่ชอบคนมาพูดอะไรกับฉันแบบนี้นะคะ พอมานั่งคิดเบิ่ง เอ้า สงสัยลาวแบบว่าเป็นผู้เฒ่านะ เป็นลาวแบบว่าหัวค่อนข้างที่จะโบราณนะพี่น้องนะ เป็นลักษณะคือแม่ข้อยเลย แล้วก็ FC อีกหลายๆ คนข้อยก็เข้าใจ อาจจะเป็นลักษณะเดียวกันหยังประมาณนั้นน่ะแม่พี่น้อง เพิ่นก็ว่าให้ข้อยตั้งชื่อใหม่ให้ลูก ข้อยสิตั้งให้หยัง ชื่อลูกก็คือเต่าลอนนะคะ ชื่อเล่นน้องเต่าลอนเลยก็คืออีลอนนะคะพี่น้องค่ะ เต็มยศเลยก็คืออีลอน เชเมนอฟ มันยาวโพ ด เอิ้นอีหยังจะแม่น เอิ้นอีลอนเชแมนอฟ สิให้กูเอิ้นลูกอีลอนเชแมนอฟมาหาหม่ามี้หน่อยว่าติ <laughs> มันยากพี่น้อง มันยาวนะคะ ข้อยก็เลยเอิ้นเต่าลอนนะคะ หน้าตาบ่เป็นตาสิรอด แต่ก็เลยเอิ้นแต่เต่าลอน เต่าลอน เอฟซีก็จำแต่เต่าลอน เต่าลอน ก็เลยได้กลายเป็นชื่อไทยเพิ่นเต่าลอนพี่น้องค่ะ ชื่อเพิ่นก็อีลอนนั่นแหละค่ะ บ่มีชื่อไทย ข้อยก็เลยเอิ้นเต่าลอน เอิ้นไปเอิ้นมาฉายาเป็นเต่าลอน กลายเป็นที่รู้จัก กลายเป็นชื่อไทยไปเลยค่ะพี่น้อง จากฉายาที่แม่เอิ้นลูกแม่นบ่พี่น้องจ๋า กลายเป็นที่ฮู้จักไปฮอดยุโรป เจปอก เจแปน นิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์ก็มีเด้อพี่น้อง เอฟซี ทั้งของข้อยทั้งของลูกปะปนกันไปจ้ะพี่น้องค่ะ สำหรับข้อยนะ ข้อยคิดว่าชื่อลูกบ่แปลก แต่คนที่คิดว่าชื่อลูกข้อยแปลก คุณนั่นปกติบ่ แต่บางคนน่ะเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในสมัยโบราณน่ะเนาะ หัวโบราณเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เข้าใจ ก็บ่ได้ว่าหยัง เอาที่สบายใจจ้า